เออฉันก็รอนานแล้วเมื่อไหร่เชฟจะมาสักทีเนี่ยเอ้ยนั่นพิซซ่าดิวะเออ
นี่ลูกพี่เมื่อไหร่เชฟจะมาสักที นั่นมาพิซซ่านี่นะ พิซซ่าบูดบูดโง่กูจะจัดการพวกมึง
ไอ้พิซซ่าบูดบูดจัดการมันเลย สปีเตอร์เออเนี่ยเออพิซซ่าบูดโอ้กูไม่อยากเด็กเออมันอร่อยซะเหลือเกินอะเออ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 พิซซ่าอร่อยซะเหลือเกินอะ
เอ้ยเด็กพิซซ่ามันเป็นกับดักกู
ไปก่อนละเด้อ
พิซซ่ากากา
เออ
เฮ้ยเชฟยังไม่มากูกินมึงแกนะโอ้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 
อย่าทำอะไรกูเลยเฮ้ยไปอร่อยหรือเปล่านี่อร่อยมากเลยใช่ไหม
โอ้ อร่อยอ่ะ
สวัสดีอย่ารอนานไหมอ่ะนี่คือร้านอาหารของเราหยิบนี่ไป
สวัสดีเจ้าของร้านใช่ไหมครับมานานจังเลยครับ ร้านใหญ่ทั้งเมืองเลยเนี่ยโอ้นี่คืออะไรเนี่ยอาหารเห
มันกินไม่ได้แล้วนะแต่กูเอาให้มึง
เฮ้ยแล้วที่
รอ
เฉยๆ
ป้อนพวกมันหรือเปล่า
อาหารนี่เด็กด้วย
อืมนั่นแหละคนเทพ
กูเชฟมาแล้วใครอยากเด็ก
นั่นมันคนทำ
เชฟของ
อาหารก็ต้อง
อาหาร
สุดยอดกว่านี้อีก
ทำให้
เอาเรื่องทราบ
ได้เวลา ได้เวลา อืม ได้เวลาทำอาหารแล้วสิ
มานี่เชฟไม่มากูเด็กมึงแดก
ขอร้องขอร้องกูไม่ใช่อาหารขอร้องเลยอ่ะ อืมทำอาหารแต่ทำอาหารเร็วๆนะทุกคนลูกค้ากำลังรออยู่นั่นแหละไปกันเลย
อาหารมันจะอร่อยหรือเปล่าวะ
ในการเป็นเทพอะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เราไปเสิร์ฟให้ลูกค้ากันเถอะ นี่เน่นี่เน่อาหารที่ที่เจ้าได้มาแล้ว
ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยอ่ะฟู
อาหาร
มันอร่อยอร่อย
เป็นไงลูกค้าอร่อยหรือเปล่า
อ
โอืเคเยี่ยมมากอร่อยมากด้วย
ม อืมเป็นไงอาหารฝีมือกูอร่อยไหม